สวัสดียามค่ำๆจ้า มาดามฝรั่งขี้นกฝั่งฟินแลนด์เนาะค่ะ มารายงานตัว เบิ่งดอกไม้ดูจ้า งามงาม สีค่ำๆจั่งซี้ สิไปไสได้ กินข้าวเหนียวทุเรียนแล้วก็ออกมาข้างทะเลสาบเนาะจ้าเนาะ ข้างทะเลสาบ ผู้คนเพิ่นก็สิพากันนั่งเล่น นั่งดื่มเบียร์กันเนาะค่ะเนาะ นั่งดื่มเบียร์กัน พู้น อันไกลๆ พู้น มื้อก่อนนี่ ที่คลิปก่อนๆ นี่เนาะค่ะ เคยไปแถวใกล้ๆ แถวสวนหย่อมใกล้ๆ แล้วก็ได้ถ่ายรูปหม่องนี้ ถ่ายวิดีโอ คันไผบ่เคยเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งได้เด้อจ้า ไปคอมเมนต์ได้ ไปเบิ่งว่ามันสวยงามส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ค่ำมาบ่มีแนวเฮ็ดเนาะค่ะ กินแล้วสินอนก็บ่ใช่ที่ มันก็มีความรู้สึกว่ามันอึดอัด ดอกอันนี้ก็งามโพโลดโพโลเนาะจ้ะเนาะ งามงาม งามแฮง มัก ขาวละลานตาไปเบิดเลย ฝั่งนี้ก็สิเป็นหม่องที่เขาเอาพรมมาซักเนาะ เอาพรมมาซัก เขาเจ้ามาซักพรมกัน พ่อใหญ่ชวนมาอยู่ บอก โอ้ย อย่าเอาข่อยมาทรมานหลาย ให้ข่อยซักอยู่บ้านก็พอเด้อ มาทรมานหลายเนาะ เคยมาตกปลาอยู่นี่สองสามเทื่อ แต่บ่ได้จักโต <laughs> ทำบ่ลงน้อง ทำบาปบ่ลง <laughs> บ่ได้จักโต โอ้ย บ่ม่มตลาดคือเก่า บ่ม่มได้ไปซื้ออยู่ห้างเนาะค่ะเนาะ โอ้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งฝั่งทางบ้านมาดามเนาะค่ะ พู้นตึกบ้านฝั่งมาดามอยู่ฝั่งพู้น คิดเบิ่งว่าย่างมาแต่พู้นค่ะ ความสามารถเยอะมาก ความสามารถอยากย่างมา อยากย่างมาถ่ายวิดีโอ เคยชวนพ่อใหญ่แล้วว่า พาฉันไปตรงโน้นหน่อย เดี๋ยวฉันพาเธอขับรถมา ว่าซั่น กระทั่งตอนนั้นถึงกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่มาเลย ก็มาคนเดียว เรานอนหลับ ได้ลอยมาผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะ โอ้ แถวนี้ก็หลายอีหลีดอกอันนี้ โอ้ งามเนาะจ้ะเนาะ มัก อันนี้จิมันคือผักชีคัก คือผักชีหาย แต่ว่ามันบ่แม่นผักชีเด้อจ้ะ ผักอิหยังบุ ย้านเป็นผักไตเบื่ออยู่ เอ้า หม่องนี้เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังน้อ โอ้ เขาเจ้าพาหมาว่ายน้ำ ไอ้ยะ พัว พัว อุ้ย พาหมาว่ายน้ำเล่นของเล่น <laughs> โยนลูกบอลไปละหมาก็ไปคาบมาเอามาให้ มันสิมีหม้องให้หมาวิ่งเล่นแบบ คือแบบปล่อยหมาอิสระแล้วหมาก็จะวิ่งเล่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เอาตาย อย่าขึ้นมาเด้อ สู้เด้ อย่าเด้ จับปากสีกเลยเด้อคันมากัดนี่ เจ้าสิว่ามาดามเหี้ยมเด้อ พู้นเห็นบ่เขาเจ้าพาหมาไปแล่นเล่น คือแบบหมามันถูกขังอยู่ในบ้านตลอดเวลาบ่คือหมาบ้านเราเนาะค่ะหมาบ้านเราปล่อยตามสะดวก อยู่นี่เขาขังหมาไว้ตลอดเวลาบัดนี้หมามันเกิดความเครียด เขาก็ต้องพาหมาเขามาปลดปล่อยแบบนี้ล่ะค่ะ นี่สนามหมาเล่น <laughs> บ่แม่นสนามเด็กเล่น สนามหมาเล่น <laughs> ค่ะ มันม่วน <laughs> เขาเจ้าเลี้ยงแบบ เขาเจ้าเลี้ยงแบบบ่แม่นหมาเดะค่ะ เขาเจ้าเลี้ยงแบบว่า เป็นคนเป็นครอบครัวของเขาไปเลยหมาน่ะ เอาเนาะค่ะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามาชมคลิปของมาดาม มาดามก็บ่มีหยังสิเว้าหลาย ขอฝากติดตาม กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ช่องมาดามฝรั่งขี้นกเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า